เลขฝาโลงอะไรเจ๊
เขาอายุหกเก้า
อายุหกเก้า
อืมน่าให้เขาไปดูเลขฝาโลง
อายุหกสิบเก้าเจซื้อแล้ว เจซื้อหกสิบเก้า
เลขฝาโลงอะไร
อ่าหกสิบเก้า
เขากำลังไปดูให้
ได้เป็นตัวไหนเลขฝาโลง
เขาหกเก้ากว่าต้องซื้อหกเก้า เกือบเจ็ดสิบแล้วไม่ซื้อหกแปด
หกเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
จริงๆเจ้าภาพน่าจะรู้แล้วล่ะเพราะว่าตอนเขาปิดโลง
เลขฝาโลงเขาเรียกอะไรเนาะ มองไม่เห็น
ก็ตอนที่แกเสียชีวิตแล้วก็ดูแลแกตลอดอยู่แกก็มาเข้าฝันครับผมนอนเฝ้าโลงแกแล้วแกก็บอกว่างวดนี้ให้ให้ซื้อขึ้นไปหนึ่งห้าตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ครับแกบอกหนึ่งห้าตัวเดียวเพราะว่า ตอนแรกก็มีคนถูกศูนย์หกที่บอกตอนที่นอนเฝ้าแกแล้วลอตเตอรี่ประมาณห้าใบ ผู้ที่เนี่ยคนที่ที่ไปบอกเลขเก้าสอง เก้าสองได้ได้สามร้อย
เลขฝาโลงมีไหมไม่มี
เลขฝาโลงผู้ชีพ
โอ้นี่
เจ็ดหนึ่ง
ห้าแปด
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
เลขอะไร
แปดหนึ่งหรือว่าห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดหนึ่งบอกผมคิด
ห้าแปดหนึ่ง
ที่มันหนึ่ง
เจ็ดบ่นะเจ็ดนะ
เจ็ด
เจ็ดก็ได้
เจ็ดหนึ่งก็ได้
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดก็ได้หรือว่าห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่ง เพราะว่าก่อนก่อนที่แกจะจากไปวันที่สิบหกอ่ะแกบอกชาวบ้านถูก แทบจะระแวงนี้หมดเลยที่ที่ไปเยี่ยมเฝ้าแกศูนย์หกกับเก้าสองที่ยืนยันได้ก็คือพี่ที่ถูก เนี่ย พี่ที่มาถูกที่ท่านจะไปรับท่าน เก้าสองที่บอกที่บอก ครับตอนที่แกจะไปรับแกมาอยู่บ้าน
ไปกระซิบบอก
ไปกระซิบบอก
เก้า
แต่ว่างวดนี้เป็นเข้าฝันผมอย่างเดียวไม่รู้แต่เป็นเข้าฝันผมหนึ่งห้าบอกแค่นั้นแล้วก็หายไปเลย
ผมบอกก่อนท่านจากไปบอกก่อน
ครับ หนึ่งกรกฎาคม
ยังไม่ยังไม่ออกใช่ไหม
ครับ
งวดนี้ใช่ไหม
ใช่งวดนี้เลย
ครับงวดนี้เลย
อายุพ่อก็เจ็ดสิบปีนะ
เจ็ดสิบปี
ครับ
คือแกอยู่กับศาลดำประจำแกก็จะซื้อหวยก็ถูกเรื่อย ครับแต่ว่า เลขที่สามดำอ่ะวันนั้นออกห้าสองคือเลขเลขสามดำหนึ่งเก้าสองห้าแต่ว่าพอออกสองห้าปุ๊บ มันก็เหลือหนึ่งเก้าสอง ก็ไปเข้าฝันผมก็ก็ได้หนึ่งเก้าสองตัวเดียวแล้วก็ออกออกเก้าสอง
เดี๋ยวจะทำงาน
แต่วันนี้ก็เลยว่า แต่เลขฝาโลงผมไม่รู้เป็นเลขอะไรแต่ว่าห้าเป็นหนึ่งมันหนึ่งห้าตัวเดียวผมก็บอก
ควรคิดกองคุณ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม
ครับผม
ไปไปเชิญครับเชิญครับหมดมา
หมดเลย งั้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วจะบอกว่าแกมา
คุณผู้ชมวันนี้นะเรามาร่วมงานขาวดำนะครับ ช่างจรวดนะครับ พ่อตาช่างจรวดนะครับ ได้ เสียชีวิตลงนะครับ วันนี้มาร่วมงานบุญแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องลูกหลานนะครับ ของช่างจรวดนะครับ วันนี้เรามาร่วมงานนะครับ ร่วมส่งดวงวิญญาณ เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ก็เรียนเชิญท่านจักรพันธ์คำดีตัวแทนเจ้าภาพ
นะครับ วันสุดท้ายวันนี้เป็นวัน
ในกล่าวขอบคุณ พี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้มีจากท่านผู้ใหญ่
นะครับร่วมงานแขกมาเยอะนะแขกมาเยอะ
มีท่านผู้มีเกียรติจาก
เกียรติที่เคารพนับถือ พร้อมญาตินำพวงหรีดมาเคารพศพผู้วายชน ตลอดจนร่วมพิธีงานฌาปนกิจศพในวันนี้ และจะขอระลึกถึงพระคุณนี้ตลอดไป คณะ
លោកនឿយអើយថាបាន ឃើញ កូន ថា
โอ้สวัสดีแม่โอ้สรูบูแล้วจ้ะ
នេះស្រួលបួនណាស់ហើយថាតនងើបបានឃើញកូន
อืมมัน
เส้นเลือดเลี้ยงหัวใจตีบ
โอ้พักผ่อน
ห้าเดือนแล้วนะ
อ๋อ อืมพักผ่อนเยอะนะแม่เด้อ
ទៅរស់អុយមិនបានទេ
จ้ะ
នៅជាជាជា
อืม
នៅតានៅជាជា ព្រះអង្គចុះ
ตีแม่ไตโตไตตัวสักพักก่อน
តែនៅយូតបអាប៊ីបដូចចេញហើយ អំអូន ទៅហើយក៏លែងបាន
อืม จ้ะ
នោះច្រើនណាស់កណោ
นึกเจริญเด้อนี่
កូនឪនាងបានពេកនេះ
ครับก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับของคุณพ่อนะครับ พ่อตาช่างจรวดนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับร่วมส่งดวงวิญญาณในเด้อทุกคนทุกท่านนะครับ จากไม่มีวันกลับนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ เราทำได้แค่เพียง ส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคติ นะครับ แสดงความเสียใจด้วยจ้า
ยาดมไหม
ปู่องค์ดำนะครับ จะบวงสรวงวันที่ห้านี้นะครับ ที่จะถึงเด้อทุกคนนะครับบวงสรวงวันที่ห้านะครับ ก็มีนางรำมีหนังฉายให้ดูนะครับ ช่างจรวดถูกเลขจนซื้อหนังมาฉายไว้ให้ปู่ดูตลอดทุกคนนะครับ น่าจะเอาหนังน่าจะตั้งไว้ที่นี่ตลอดนะครับ เนื้อสารปู่องค์ดำนะครับ ครับก็เลยย้ายย้ายมาที่นี่นะครับ ทุกคน ย้ายมาที่นี่นะครับที่ก่อนอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าได้ย้ายมาที่ ปู่บอกให้ย้ายมาที่นี่นะครับ ศาลปู่องค์ดำ โอ้นะครับ จะบวงสรวง วันที่ห้า ที่จะถึงนี้นะครับ สวัสดีครับเจตังสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บินมาจาก
เจ๊ตังค่ะ
กาฬสินธุ์เลยนะครับ เจตัง
เดินทางมาจากกาฬสินธุ์พี่พันธุ์
เห็นว่า
ได้ยินว่า ช่างเขาถูกรางวัลที่สาม
ถูกรางวัลจนได้หนังนะซื้อหนังถวายปู่เลยนะ
แมนใช่ค่ะใช่
จ้ะ
เจ๊ตังก็เลยเดินทางมานี่แหละค่ะ
อ่าโอเคครับ
เอฟ ซี
สวัสดีครับเจตังสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บินมาจาก
เจ๊ตังค่ะ
กาฬสินธุ์เลยนะครับ เจตัง
เดินทางมาจากกาฬสินธุ์พี่พันธุ์
เห็นว่า
ได้ยินว่า ช่างเขาถูกรางวัลที่สาม
ถูกรางวัลจนได้หนังนะซื้อหนังถวายปู่เลยนะ
แมนใช่ค่ะใช่
จ้ะ
เจ๊ตังก็เลยเดินทางมานี่แหละค่ะ
อ่าโอเคครับ
เอฟ ซี